วัสดีค่ะคินฐิตินะคะ วันนี้นะคะคินฐิติเนี่ยจะพามาชมเป็นตลับเหรียญเสือเผ่นหลวงพ่อสุดนะคะ ซึ่งใบนี้นะคะเป็นงานร้านพรประภานะคะ พี่เจ้าของเดิมเนี่ยใส่เหรียญเสือเผ่นมานะคะ ใส่เป็นแบบโชว์หูเหรียญนะคะ แล้วก็ด้านบนนะคะเขาก็ยกซุ้มหัวสิงสวยๆเลย แล้วก็ด้านข้างต่างๆนะคะ ใบนี้เป็นตลับทองมือสองนะคะ สภาพดีไม่มีค่าแรงค่าสินะคะต้อนรับราคาทองแบบ new high เลยนะคะ ก็ งานสวยนะคะ งานร้านพรประภาสภาพดีนะคะ แล้วก็นานๆจะเข้ามาทีนะคะสำหรับตลับเหรียญเสือเผ่นนะคะเผื่อท่านไหนตามหาอยู่นะคะ เข้าทรงเป๊ะเลยนะคะ แล้วก็ด้วยความที่ว่าเหรียญเสือเผ่นเขานะคะเขาจะไม่ใช่ทรงไข่แบบไข่เป๊ะๆนะคะเขาจะมีความแบบกลมๆด้วยนะคะ ซึ่งใบนี้ก็ทำออกมาสวยนะคะ แล้วก็ได้โชว์หูเหรียญด้วยนะคะ ด้านข้างนะคะก็จะเป็นแบบนี้ชื่อ ปิดสนิทดีนะคะ ด้านข้างฝั่งหนึ่ง แล้วก็ข้างอีกหนึ่งฝั่งนะคะ ก็ปิดสนิทเช่นกันนะคะ ทั้งสองด้านเลยนะคะ แกะลายสวยงามนะคะ ชืบโอ้น้องไม่ยอมโฟกัส อ๋อคิดว่าคินต้องใช้นิ้วเป็น background นี่แกะลายสวยงามปิดสนิททั้งสองด้านนะคะ แล้วก็ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่ง rare item นะคะ ด้านล่างนะคะบานพับต่างๆใช้งานได้ตามปกตินะคะ ไม่มีฉีกขาดใดๆ แล้วก็ด้านบนห่วงหนาๆเลยนะคะ ทั้งสองด้านนะคะ ห่วงก็ยังอยู่ในสภาพดีเหมือนกันค่ะ ส่วนด้านหลังนะคะ ก็จะแกะลายแบบนี้นะคะ ซึ่งใบนี้นะคะ งานร้านพรประภา ช่วงนี้ก็จะได้งานร้านบ่อยค่อนข้างบ่อยหน่อยนะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคินจะอัพทางเพจนะคะ ก็จะบ่อยเอ่อเรียกว่าไงนะคะ ส่วนใหญ่จะอัพวันต่อวันทางเพจนะคะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ส่วนในคลิป YouTube เนี่ยก็พยายามอัพคลิปทุกวันนะคะ แต่อาจจะมี delay ช้าหน่อยนะคะ ชืบ ถ้าเร็วกว่าก็จะเป็นทางเพจค่ะ แล้วก็ใบนี้งานสวยชึบแล้วก็เปิดด้านในวัดขนาดกันดีกว่านะคะ โอ้น้องแน่นมากแป๊บนึงนะคะโอเค เปิดได้แล้วนะคะ ก็ขนาดความกว้างด้านในนะคะ ขนาดความกว้างด้านในตรงคิดวัดตรงกลางเลยนะคะ อยู่ที่ สามจุดศูนย์ห้า เซน แล้วก็ความสูงด้านในอยู่ที่ สี่จุดหก เซนนะคะ แล้วก็ปิด อืม นี่ แล้วก็ขนาดความกว้างตรงหน้าจอนะคะ ตรงกลางนะคะ ความกว้างหน้าจออยู่ที่ สองจุดเจ็ด เซน แล้วก็ความสูงหน้าจออยู่ที่ สี่ เซนค่ะ ก็ใบมีใบนี้นะคะ น้ำหนักนะคะ เรียกว่าทองเน้นๆเลยนะคะ ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดแปด กรัมนะคะ ใส่เป็นตลับเหรียญหลวงพ่อสุดเสือเผ่นนะคะ หรือว่าจะเป็นพระรุ่นอื่นๆก็ได้ที่ขนาดใกล้เคียงนะคะ ท่านไหนสนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ทางช่องทางการติดต่อที่ขึ้นอยู่ณที่นี้ได้เลยค่ะ หรือว่าตามหาตลับทองกรอบทองหรือสำหรับเอ่อหรือว่าตามหาตลับทองกรอบทองสำหรับพระรุ่นไหนหรืออยากสั่งทำตลับทองกรอบทองมือหนึ่งสอบถามได้ทางไลน์ at sign TK หกหกหก หรือเพจ Facebook ร้านตลับทองฐิติ หรือด่วนโทร ศูนย์ แปด เก้า เก้า แปด หก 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 แปด ห้า นะคะ ร้านอยู่ชั้น สาม ห้างพันทิพย์งามวงวานร้านอยู่โซนใหม่ตรงกลางเลยนะคะเผื่อท่านไหนอยากแวะมาแบ่งปันตลับทองกรอบทองพระเครื่องพระทองคำคินฐิติก็ยินดีรับเช่าค่ะ วันนี้คินฐิติขอตัวลาไปก่อน ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้คินฐิติ TK ด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมกันจนจบค่ะ สวัสดีค่ะ สวยงาม นี่ชึบ